กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกระผมจตุพร เจริญเชื้อ พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดขอนแก่นครับ วันนี้ผมขออภิปรายพระราชกำหนดที่รัฐบาลได้นำเสนอต่อสภาในวันนี้นะครับเป็นพระราชกำหนดให้อำนาจ กระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อการแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับซึ่งเราทราบกันดีทั่วไปว่าเป็นพรก.กู้เงิน1ล้านล้านบาทนะครับ ผมเรียนท่านประธานว่าการกู้เงินครั้งนี้เนี่ยเป็นการกู้เงิน ที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับเราไม่มีรัฐบาลชุดใด นายกรัฐมนตรีคนไหน ที่กู้เงินมากมายขนาดนี้ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับ การกู้ครั้งนี้เป็นการกู้เงินจำนวนถึง1ล้านล้านบาทนะครับ ท่านประธานครับ ทุกคนเป็นหนี้ร่วมกันหมด ประชาชนทุกคน จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 หรือไม่หรือไม่ได้รับก็ล้วนแล้วแต่เป็นหนี้ร่วมกันทุกคนนะครับ ความเป็นจริงถ้ารัฐบาลนั้นได้มีการบริหารจัดการ ในการระงับยับยั้งการแพร่ระบาด ของโรคโควิด -19 ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับ เราก็จะไม่สูญเสียขนาดนี้นะครับแต่เป็นเพราะว่า รัฐบาลน่ะไม่มีประสิทธิภาพ ล่าช้า บกพร่อง จึงทำให้การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาเนี่ยมีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก และที่สำคัญนั้น เชื้อนี้ได้แพร่ระบาด เป็นวงกว้างนะครับเข้าไปสู่ในแต่จังหวัดเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทย นำมาซึ่งความเสียหาย ทั้งชีวิตของคนไทยเศรษฐกิจที่แทบล้มละลาย มีผู้ตกงานเป็นจำนวนมากซึ่งมีการคาดการณ์ว่ามีผู้ตกงานประมาณถึง 7-10 ล้านคนนะครับประชาชนขาดรายได้เดือดร้อนกันทุกคนนะครับ ผมอยากให้ท่านประธานได้ดูกราฟนะครับว่าทำไมจึงบอกว่ารัฐบาลไม่มีประสิทธิภาพแล้วก็ล่าช้าในการแก้ไข ปัญหาการระบาดในครั้งนี้นะครับ วันที่ 13 มกราคมเนี่ยเราพบผู้ติดเชื้อ รายแรกนะครับซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศจีน นะครับหลังจากนั้นวันที่ 15 มกราคมเนี่ยเจอคนไทยคนแรก ที่ติดเชื้อแต่ว่าเป็นคนไทยที่กลับมาจากต่างประเทศ แต่เราพบผู้ติดเชื้อจริงๆเนี่ย ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยคือวันที่ 31 มกราคมครับเป็นคนไทย ที่ไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศนะครับมีอาชีพขับแท็กซี่ในวันนั้นเรามีผู้ป่วยสะสมแล้วจำนวนทั้งสิ้น 19 คนแล้วครับวันที่ 31 มกราคม ต่อไปครับ หลังจากนั้น ผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับยอดสะสมเป็น 42 คนในวันที่ 1 มีนาคมและในวันนั้นมีผู้เสียชีวิตรายแรกที่เป็นคนไทยนะครับ1คนนะครับเสียชีวิตในวันที่ 1 มีนาคมนะครับต่อไปครับ วันที่ 3 มีนาคมเนี่ยแรงงานไทยกลับมาจากเกาหลีใต้ผู้ป่วยสะสมก็ยังมียอดแค่ 43 คนอยู่นะครับต่อไปเลยครับ และวันที่ 6 มีนาคมมีเหตุการณ์สนามมวยคือในสนามมวยเนี่ยมีการชกมวยแล้วก็มีคนที่เข้าไปดูมวยเนี่ยปรากฏว่าติดเชื้อ แล้วก็มีการแพร่ระบาดในสนามมวยในวันนั้นแล้วก็ผู้ป่วยในวันนั้นสะสมเป็น 48 คนนะครับหลังจากนั้นวันที่ 9 ก็มีการติดเชื้อ ในสถานบันเทิงย่านทองหล่อนะครับผู้ป่วยสะสมเพิ่มขึ้นเป็น 50 คนเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่รัฐบาลในขณะนั้นก็ยังไม่มีการมาตรการใดๆในการดำเนินการนะครับแล้วก็ จนมาถึงวันที่ 15เนี่ยครับเป็นจุดเปลี่ยนเริ่มเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเพราะว่า เรามีผู้ติดเชื้อเกิน100 คนคือ114 คนขณะนั้นประชาชนเองนี่นะครับ วิตกหวาดกลัวแล้วก็กังวลใจมากทุกคนพยายามในการที่จะหาหน้ากากอนามัยแต่รัฐบาลเองก็บริหารจัดการเรื่องหน้ากากอนามัยในขณะนั้นยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับมีการ กักตุนหน้ากากอนามัยมีการสั่งซื้อทางออนไลน์ นะครับหน้ากากอนามัยหาได้ยากมากทุกคนอยู่ในอาการตกใจนะครับวันที่ 16 มีนาคม ท่านนายกรัฐมนตรีออกแถลงการครับ วันนั้นทุกคนคาดหวังว่า จะมีมาตรการใดๆออกมาจากรัฐบาลหรือไม่ แต่ทุกคนผิดหวังครับ ทุกคนที่นั่งรอดูทีวีที่ท่านนายกออกแถลงการในวันนั้นรู้สึกผิดหวังว่ามาตรการในการรับมือของรัฐบาลนั้นไม่มีอะไรเลยครับวันนั้นนายกเพียงแต่แนะนำให้ประชาชน ให้ถูกสุข อนามัยเช่นบอกว่าให้กินร้อนอย่าใช้ช้อนร่วมกัน หมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับท่านพูดในลักษณะอย่างนั้นซึ่งทำให้คนไทยวันนั้นรู้สึกฉงนมากว่า ทำไมเหตุการณ์มันล่วงเลยมาขนาดนี้มีผู้ติดเชื้อถึง147 คนเนี่ยรัฐบาลยังไม่มีมาตรการอะไรออกมานะครับพวกเราหลังจากฟัง นายกแถลงในวันนั้นนะครับสสพรรคเพื่อไทยโทรศัพท์คุยกันในคืนนั้นนะครับโทรคุยทางไลน์จนในที่สุดเรานัดหมายกันว่าเราต้องไปประชุมกันที่พรรคเพื่อที่จะหามาตรการใดๆออกมานะครับซึ่งวันนั้นพรรคเพื่อไทยก็ได้ออกแถลงการออกมานะครับแล้วก็มีการจัดตั้งศูนย์ร่วมใจสู้ภัยโควิดเพราะเราเห็นว่าการสถานการณ์นี้ ไม่สามารถปล่อยไปได้เพราะเราเคยรับมือในสมัยที่เป็นรัฐบาลสมัยไทยรักไทยที่เคยรับมือการระบาดของ ไข้หวัดนกในขณะนั้นนะครับซึ่งการระบาดเนี่ยมันจะแพร่เชื้อไปอย่างรวดเร็วนะครับเช่นเดียวกันการระบาดของไวรัส โคโรนาเนี่ยพวกเราถกแถลงกันว่ามันจะระบาดไปอย่างรวดเร็วมากนะครับเราจึงได้ออกแถลงการส่วนแถลงการยังไงเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่าให้ท่านประธานฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสถานการณ์มันเริ่ม ตึงเครียดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวัน มีการปิดโรงเรียนปิดผับปิดบาร์สนามกีฬานะครับในวันที่18และผู้ ป่วยสะสมเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากนั้นกทม.สั่งปิดห้าง ทีเนี้ยคนเริ่มออกจากต่างจังหวัดครับเพราะว่าคนตกงาน มีการสั่งปิดห้างสั่งปิดร้านอาหารสั่งปิด นวดแผนโบราณร้านตัดผมเสริมสวยปิดหมดเลยครับ คนก็ออกจากบ้านไปครับ ผู้ติดเชื้อสะสมก็เพิ่มขึ้นทุกวัน จนกระทั่งถึงวันที่26นะครับ รัฐบาลจึงได้ออก ประกาศพรก.สถานการณ์ฉุกเฉินในวันนั้นที่มีคนติดเชื้อเพิ่มมากถึง 1,045 คนนะครับท่านประธานเห็นนะครับว่ากราฟมันเพิ่มขึ้นในทุกๆวันนะครับ ต่อไปครับ และวันที่2เมษายนรัฐบาลออกประกาศเคอร์ฟิว นะครับหลังจากนั้น รัฐบาลจึงได้ออก วันที่ต่อไปเลยครับวันที่3เมษายน รัฐบาลออกประกาศ ห้ามเครื่องบินเข้าประเทศไทยนะครับนั่นคือที่มา ว่าทำไมการแพร่ระบาด มันจึง ไปได้อย่างรวดเร็วเพราะมาตรการของรัฐบาลไม่ได้เข้มข้นตั้งแต่ต้นนะครับ ต่อไปครับณวันนี้นะครับสถานการณ์ซึ่งเมื่อสักครู่ท่านรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขได้แถลงนะครับวันนี้เรามีผู้ติดเชื้อ 3,045 คนมีผู้เสียชีวิต57 คนครับซึ่งไม่ควรจะต้องเป็นมากมายถึงขนาดนี้นะครับ ท่านประธานครับ ผมอยากให้ดูภาพนี้ดูสถานการณ์ดูจากเส้นกราฟนะครับว่าเส้นกราฟเนี่ยมันขึ้นในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงวันที่16 17ครับ16ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยออกแถลงการแต่ท่านไม่มีมาตรการใดๆออกมาเลยนะครับท่านบอกให้ประชาชน กินร้อนอย่าใช้ช้อนร่วมกันหมั่นล้างมือบ่อยๆ ให้ถูกสุขาลักษณะเท่านั้นครับ พรรคเพื่อไทยเองทนไม่ไหวเรานัดหมายประชุมกันในวันที่17มีนาคม แล้วเราออกแถลงการครับไปถึงรัฐบาลนะครับสิ่งที่เราแถลงการมีแบบนี้ครับท่านประธานครับ แถลงการของพรรคเพื่อไทยวันที่ 17 นะครับเราบอกว่าอันที่หนึ่งเนี่ย รัฐบาลเนี่ยจะต้องประกาศ เปิดปฏิบัติการค้นหาผู้ติดเชื้ออย่างเร่งด่วน และขอให้ลงมือทำทันทีแบบปูพรมพร้อมกันทั่วประเทศ โดยใช้กลไกของสาธารณสุขที่มีโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพพี่น้องอสม.ที่มีอยู่ทั่วประเทศนี้ ปฏิบัติการนี้อาจเป็นเหมือนยาแรงแต่เป็นการแก้ไขได้อย่างรวดเร็วเพราะยิ่งค้นหาผู้ติดเชื้อได้รวดเร็วมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งควบคุมการแพร่ระบาดได้เร็วเท่านั้น นะครับ อันเนี้ย สไลด์อย่าเพิ่งไปนะครับก็ขอย้อนกลับไปหน่อยนะครับ ข้อที่1อยู่นะครับเปิดปฏิบัติการปูพรมค้นหาผู้ติดเชื้อทั่วประเทศนะครับนั่นเป็นข้อเรียกร้องของเราแถลงการของพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่17และข้อที่2ครับเราบอกว่า ขอให้เร่งระงับการเพิ่มผู้ติดเชื้อรายใหม่เข้าประเทศ ซึ่งขอเสนอมาตรการขั้นเด็ดขาดให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมประกาศปิดประเทศโดยไม่รับผู้เดินทางจากต่างประเทศ เป็นเวลา 14 วันหรือประกาศให้ผู้ที่เดินทางจากประเทศกลุ่มเสี่ยงต้องถูกกักตัวและเฝ้าระวังสังเกตอาการ 14 วันอย่างเคร่งครัด เราเรียกร้อง2ข้อนี้ครับแล้วก็เป็นแถลงการที่เราเรียกร้องไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในขณะนั้นเมื่อวันที่ 17 ตอนที่ เชื้อระบาดเพียงแค่หลักร้อยกว่าคนนะครับ แต่ว่าข้อเรียกร้องเหล่านั้นก็ไม่ได้รับการตอบสนองจากรัฐบาลในขณะนั้นนะครับแล้วเหตุการณ์ปัจจัยอะไรที่ทำให้สถานการณ์การติดเชื้อในขณะนี้ลดลงครับท่านประธานครับ รัฐบาลต้องขอบคุณนะครับขอบคุณความเสียสละของคนไทยครับทุกคนร่วมมือแล้วก็เสียสละอะไรบ้างครับคนไทยในขณะนี้ เสียสละในการปิด ร้านต่างๆครับตัดผมเสริมสวยปิดหมดครับ ทุกคน ร้านหมูย่างร้านหมูกระทะปิดหมดร้านนวดแผนโบราณปิดหมด ทุกคนเสียสละและร่วมมือในการที่จะระงับยับยั้งการแพร่ระบาด ของไวรัสในครั้งนี้นะครับคนตกงานเป็นจำนวนมากครับจากการเสียสละของพี่น้องประชาชนคนไทยสิ่งที่รัฐบาลจะต้องขอบคุณนะครับคนไทยที่เสียสละร่วมกันนะครับอย่างแรก อย่างที่สองนะครับ ความสำเร็จ ที่ทำให้ ตัวเลขผู้ติดเชื้อดีขึ้นก็คือความสามารถของบุคลากรทางการแพทย์ครับท่านประธาน เรามีบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมอพยาบาลเนี่ยเข้มแข็งและเสียสละเป็นจำนวนมากเรามีอสม.ที่อยู่ในพื้นที่ทุกหมู่บ้านนะครับคอยคัดกรองพี่น้องประชาชนคอยตรวจสอบประชาชนที่กลับจากต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นบุคลากรเหล่านี้คือคนที่ทำงาน เป็นมดงานในพื้นที่จึงทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อของเราดีขึ้น และอันที่3ครับ เกิดจากความเข้มแข็งของระบบสาธารณสุขไทย เรามีระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าครับสไลด์อย่าเพิ่งไปนะครับเรามีระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า ตั้งแต่สมัยที่พรรคไทยรักไทยสร้างขึ้นมานะครับที่เรียกว่า30 บาทรักษาทุกโรคนะครับความเข้มแข็งของระบบสาธารณสุขไทยอันนี้นะครับนำมาซึ่ง การที่ทำให้คนเนี่ยกล้าที่จะเข้าไปสู่โรงพยาบาลนะครับกล้าที่จะไปตรวจถ้ามีอาการผิดปกตินะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่ติดเชื้อที่ดีขึ้นนั้นรัฐบาลเองจะต้องขอบคุณ3กลุ่มนี้ในการร่วมมือกันในการเสียสละร่วมกันในครั้งนี้นะครับ แล้วรัฐบาลน่ะ เยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนยังไงที่พี่น้องประชาชนได้เสียสละมากมายขนาดนั้น สิ่งที่รัฐบาลเยียวยาเกิดปัญหามากมายครับ การเยียวยาที่ล่าช้า การเยียวยาที่มีเงื่อนไขมากการเยียวยาที่ไม่ทั่วถึง นะครับ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลตอบแทนให้กับพี่น้องประชาชน เพราะอะไรครับเพราะหลักคิดของรัฐบาลผิดครับ ที่ท่านทำให้เกิดล่าช้าเงื่อนไขมากไม่ทั่วถึงครับหลักคิดของท่านผิดคืออะไร หลักคิดของท่านนั้นท่านคิด ผมเสนอแบบนี้นะครับว่าการเยียวยาที่ถูกต้องนั้นท่านจะต้องเปลี่ยนหลักคิดใหม่ครับ ท่านจะต้องเปลี่ยนจากการคัดคนออก มาเป็นการคัดคนเข้าครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยการเยียวยาของท่านเนี่ยท่านใช้ระบบคัดคนออก ตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับตั้งแต่ท่านเปิดให้มีการลงทะเบียนท่านก็เริ่มคัดคนออกคัดคนออกเรื่อยๆมันทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความกดดันมากในช่วงเวลานั้นหลายคนต้องฆ่าตัวตายเพราะว่าเยียวยาลงทะเบียนแล้วก็ไม่ได้รับผลตอบรับนะครับผมจึงขอเสนอว่าการเยียวยาคนที่เกิดวิกฤตนั้นจะต้องใช้วิธี คัดคนเข้ามาไม่ใช่คัดคนออกและที่สำคัญนั้นการเยียวยาจะต้องเปลี่ยนแนวคิดว่าจากการสงเคราะห์ต้องเป็นการให้สวัสดิการทั่วหน้านะครับทุกคนเดือดร้อนร่วมกันหมดทุกคนทุกคนจะต้องได้รับการ เยียวยาทั่วหน้าทุกคนจึงเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับผมมีเวลาอีก32วินาทีผมก็จะสรุปแบบนี้นะครับว่า วิกฤต การระบาดของ ไวรัสโคโรนาครั้งนี้เนี่ยเราเห็นศักยภาพของรัฐบาล ชักช้าใน3เรื่องครับท่านประธานครับจึงทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยต้องเดือดร้อนจนถึงทุกวันนี้ ช้าเรื่องแรกก็คือว่า ท่านช้าในการระงับยับยั้งการแพร่ระบาดครับ ช้าอันที่สองคือท่านช้าในการเยียวยาพี่น้องประชาชน ช้าอันที่สามคือท่านช้าในการคลายล็อกครับ ประชาชนคนไทยทุกคนจึงได้รับความเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้าในขณะนี้ครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับ